ครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็สิอ่อม อ่อมนะครับผมสิแกงอ่อมนะครับ เนื้อปลานะครับเนื้อปลาแกงอ่อมเนื้อปลานะครับมีแต่เนื้อนะครับ นี่ครับอ่อมใส่ผักชีผักชีลาว มัดหนึ่งนะครับกำหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับปลาเนื้อปลานะครับ ครับผมเอาก็สิไป เฮ็ดไปทำกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ค้างหม้อไว้แล้วนะครับผม เอาใส่ นั่นที่เก่าละ บ่ทันได้เติมดอกเงินออกจังค่อยสิเติมนะครับผม ว่าซ่านสันดอกว่า นะครับ ก็ใส่หม้อหุงข้าวซะก่อนนะครับช่วงนี้ เฮาสิไปเฮ็ดเลยครับ นะครับผมเฮาสิไปเฮ็ดไปทำเลยครับ พามพามพาม นะครับ โอ้เนื้อมันสิมุนนะครับเฮา เฮ็ดตอนใหญ่จักหน่อยนะครับ ครับ ครับ ตอนก็ประมาณนี้นะครับพอไป อ่อมไปนั่นเดียวมันก็สิเนื้อก็สิเปื่อยนะครับ ผักเฮาหน่อยเฮาก็สิเหลือไว้นะครับ เหลือไว้จักหน่อย บ่เฮ็ดเบิดนะครับ หนังนะครับหนัง เฮาก็สิ นั่นคือเก่าครับผมเฮาก็สิไป บีบบักนาวโรยลงคือเก่านะครับมันจั่งค่อยบ่คาวนะครับผม มันสิได้บ่คาวนะครับ บีบบักนาวโรยลงให้มันตัดความคาวนะครับผมกัดความคาวออกนะครับ เฮาก็ สิไปนั่นเลยครับบีบบักนาวใส่แล้วเฮาก็จั่งค่อยสิเอาไป หม้อเดือดแล้วเฮาจั่งค่อยสิเอาไปลงนะครับผม ใส่ข่าตะไคร้ลงก่อนนะครับช่วงนี้ใส่ตะไคร้ลงก่อนนะครับ ครับเฮาก็นำ นี่นะครับผมไปลงเลยนะครับผม ก็นำไปลงในหม้อเลยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม หม้อเดือดแล้วนะครับ แล้วก็หักรากผักชีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ให้หม้อเดือดคักๆแล้วบัดนี้เราก็จั่งค่อยสิเอาปลาลงเอา นั่นลงนะครับปรุงนะครับผม ก็สำหรับประมาณนี้ครับ ครับเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ <coughs> เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม สำหรับนี่นะครับปลา หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วนะครับผม เราให้ข่าตะไคร้ ให้ตะไคร้เรานั่นก่อนนะครับ ตะไคร้เราเปื่อยก่อนนะครับผม เปื่อยให้รสชาติมันออกมาก่อนนะครับ เราจะไปเสียวปลาใส่ ครับ ก็ได้พอประมาณแล้วนะครับพอเวลาได้แล้วนะครับเราก็นำปลาลงนะครับ เราก็บ่ บ่ต้องคนหลายนะครับ คนแห้งบ่ได้นะครับมันสิ คันคนแห้งมันสิคาวมันสินั่นนะครับผมมันก็สิ เป็นการคาวอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็ปิดฝาไว้นะครับผม เชฟ ต่อไปเราก็ไปเตรียมผักนะครับซอยผักไว้แล้วนะครับ เตรียมผักสิมาใส่นะครับผม นะครับขั้นตอนนี้เราก็ เตรียมผักไว้นะครับเราซอยแล้วๆนะล้างแล้วก็ซอยแล้วๆนะครับ เราก็เตรียม ผักเราบ่หลายนะครับผักกำเดียวนึง เฮ็ดน้อยๆแซ่บๆคือ ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ น้อยๆแซ่บๆบ่แม่นเค็มๆคักนะครับ <laughs> น้อยๆแซ่บๆไม่กินแซ่บอยู่แปะเค็มเพิ่นว่า คือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นบ่กินเด้พี่น้อง มันบ่ไปอิ่มท้องอะผู้เพิ่นบ่กินเด้พี่น้องเอ้ย มันอิ่มท้องผู้กินเด้ ว่าซั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทาง ทาง Facebook ทางเลี้ยวแล้วก็ทาง YouTube นะครับช่อง Chaiwat Channel จะมีหน้าตารูปหน้าตาผมอยู่ครับ เข้าไปใน YouTube แล้วกด พิมพ์หาเลยนะครับ Chaiwat Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วกดค้นหาก็สิเห็นเลื่อนหาก็สิเป็นเห็นรูปผมอยู่นะครับผมรูปหน้าตาผมอยู่ นะครับเพราะว่าชื่อ Chaiwat Channel เนี่ยมันมีหลายคนที่ ชื่อนี้นะครับผมต้องเบิ่งอาศัยเบิ่งหน้าตาไว้ซะก่อนนะครับ หน้าตาบ่หล่อดอกครับผม ก็พอเข้าวัดเข้าวาทำบุญได้ครับ นี่ล่ะพี่น้อง ให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวมันแจ้นเพิ่นว่า ก็กดติดตามนี้ด้วยครับ ทางนั่นทางไลน์ก็ดีทาง ไล่ไล่นะครับผมทางไลน์ก็ดีนะครับทาง Facebook ก็ดีทาง YouTube ก็ดี นะครับ ฝากติดตามฝากดันยอดวิวฝาก แชร์ฝากหยังกันไปเด้อครับผม ครับอย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมไป ให้กำลังใจกัน ทาง YouTube ทางเลี้ยวนะครับให้กำลังใจกัน เพื่อสิได้สร้างคลิป มีคลิปมีสาระมี ความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับพาพ่อแม่พี่น้องไป ชมบางหันเป็นบางนี้นะครับ แล้วก็ไปชมบางหันบางนี้ไปชมทะเลชมบรรยากาศต่างๆนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ครับตอนนี้เราก็ ไปเบิ่ง ทางหม้อปลากันนะครับ เราสิได้ใส่ผักนะครับผมใส่ผักแล้วก็ มันสิมีสองวิธีนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง วิธีแรกก็คือปรุงซะก่อนก่อนใส่ผักนะครับ วิธีที่สองก็คือ ใส่ผักแล้วจึงค่อยปรุงนะครับ มันสิแตกต่างกันอยู่นะครับผมแตกต่างกันอยู่รสชาติ รสชาติมันสิแตกต่างกันผิดเพี้ยนกันอยู่ บ่หลายเติบหรอกครับบ่หลายหรอกครับผม ผิดเพี้ยนกันอยู่ รสชาติมันจะต่างกันเราเอาอันนั้นลงก่อนหรือว่าเอานี้ลงก่อนนะครับรสชาติมันจะต่างกันอยู่ ถ้าคนชิมดีๆนะครับ ถ้าคนสังเกตแล้วก็ชิมดีๆนะครับรสชาติมันสิต่างกัน ถ้าคน บ่สังเกตถ้าคนบ่นั่นก็ เพิ่นก็สิว่าเอาอันใดใส่ก็คือเก่านั่นล่ะมันก็มันมันก็แม่นอยู่ครับแต่ว่ารสชาติอะความ ความรสชาติกลมกล่อม มัน บ่คือกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในระหว่างการชิมนะครับมันบ่คือกัน รสชาติของการชิมแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะครับ สำหรับ เราก็ไปเบิ่งหม้อ กันเลยนะครับหม้อแกงอ่อมกันเลยนะครับผม ครับสำหรับผมก็ปรุงแล้วนะครับ นี่ครับปรุงแล้วนะครับผม ปรุงแล้ว เราก็สิใส่ผักกันเลยนะครับ เราสิใส่ผักกันเลยนะครับผม ปรุงแล้ว อันนี้เราก็สิใส่ผักเลยนะครับ เอาใส่ผักเลยนะครับ ใส่ผักแล้วเราก็ กันเลยนะครับ รอให้ผักเปื่อย โอ้คักพ่อแม่พี่น้อง คนแห้งบ่ได้ ปลามันเปื่อยอยู่แล้ว คนแห้งบ่ได้นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับคือบ่ เป็นจังไดครับ เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าวแล้วครับ เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้เราก็สิ ให้ผักมัน ให้ผักมันสุกมันนั่นก่อนนะครับให้มันให้น้ำของผักมันออกมาก่อนนะครับรสชาติของผักก็สิได้ มากลมกล่อมกับรสชาติของ เราปรุงไว้นะครับ มันสิมาได้มากลมกล่อมรสชาติมันก็จะมา เข้ากันนะครับกับสิ่งที่เราปรุงไว้นะครับ รอสักพักนะครับแล้วเราจึงไปชิมอีกนะครับ มีสูตรนะครับสูตรไผสูตรมันนะครับผม ไว้สักพักนะครับ โอ้พ่อแม่พี่น้องหอมแล้ว หอมแล้ว รสชาติมันออกมาแล้วนะครับ รสชาติออกมาแล้วเราลองจัดเบิ่งเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง ชิมรสชาตินำกันนะครับ โอ้ยแจ๋วเลยพ่อแม่พี่น้อง มาชิมนำกันเด้อบัดนี้ โอ้ คักคักคักบอกคำเดียวเลยครับว่าคัก โอ้ แกชิมแตะน้ำนะครับ สดบ่ได้วางซ้อนหมดแล้วครับ น้ำมัน โอ้พี่น้อง คักคักคักซิมหลายรอบแล้วเนาะ โอ้คักคักคักพ่อแม่พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเฮากะ นั่นนะครับขั้นตอนนี้เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการทำอ่อมแกงอ่อม เนื้อปลานะครับแกงอ่อมเนื้อปลามีแต่เนื้อล้วนๆนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ในด้วยครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากคือเก่านะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook ทางเลี้ยวทาง YouTube นี่แหละครับผม ฝากนี่ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็นี่แหละครับผมเตรียมเอาไปกินได้นะครับผม นี่แหละครับ เตรียมเอาไปกินได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ครับ